สวัสดีครับทุกคนในเกม Hatsune Miku Graphy Collection ครับ
อุ้ย
<laughs> มาทุกยิ่งทำสองเสียงเป็ดย่างอร่อยนะจ๊ะ
นี่ซึ่งเกมนี้ถ้าใครอยากเล่นเนี่ย เสีย700 เมกอะ เยอะมากครับ
นี่ครับสมมุติแล้วก็ต้องใช้เน็ตเสถียรภาพสุดๆนะครับอย่างเช่นเน็ตที่แบบว่าที่เราใช้
นี่ครับผมจะวาดขี้ ให้มิคุบิตกนรก ใช่
ที่จริงถ้าคุณพ้นผ่านจากด่านแรกที่คุณเล่นไปแล้วนะครับ คุณจะต้องเจออีกด่านหนึ่ง ที่มันต้องโหลดนานมาก310 314 เมก
ตรงนี้ก็คือ รับเมลครับ ตอนแรกเราก็จะมีเมล5อัน ตรงนี้คือรับ achievement ครับ ถ้าเราทำได้เราก็จะได้เหรียญตรงนี้ ซึ่งเอาไปจับกาชาครับ
กระชากป้อง
และตรงนี้ก็คือ
Notice
notice เพื่อดูรายละเอียดต่างๆมากมาย และเพิ่มเติมครับก็มี อยากกดเสียนี่คือ เราดูโปรไฟล์ของพวกเราครับ เฮ้ย เผลอ ตรงนี้คือ ใส่ ID เก่าของเราครับ ตรงนี้ก็คือปรับเสียงครับแต่ผมไม่ปรับ ตรงนี้ไม่ต้องกดสี
ตรงนี้คือใส่
ก็คือใส่ ID ใส่โค้ดใส่
ID
serial code เพื่อที่ว่าเราจะได้ของรางวัลครับ
อันนี้ครับ ให้คุณกดไปตรงนี้เราจะได้เว็บไซต์นะ โค้ดของผม
เว็บไซต์โค้ด
ที่อยู่ข้างล่าง description นะครับ
ก็เดี๋ยวให้ดูก็ได้ นี่ก็คือโค้ดของผมครับ BYQR64M เพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดด้วยนะครับ
BQ
มันจะถูก นี่ก็คือ
มาเดี๋ยว
ดันเจียนครับ
มาทำให้พีนะ
ก็คันเดี๋ยวอย่าเพิ่ง รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมันดับนะ เดี๋ยวมันดับ ไม่เอา อย่าเพิ่งเล่น เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมก่อน ตรงนี้ก็เป็น การ์ดครับ ดูการ์ดของเราครับ ถ้ากดตรงนี้คือเลือกการ์ดจากดีที่ดีที่สุดครับ มาอยู่ที่มาเป็นเด็กครับ นี่ผมเหลือ normal สองอันละ มี N บวกและสองอัน หลายอัน ตรงนี้ก็คือ การอัปเกรดการ์ดครับ
ที่เราได้ทั้งหมดนะครับ
เราจะเลือก
และ เนี่ยตรงนี้เรามี
การ์ดครับ อย่างเช่น ถ้าเราเลือกการ์ดใบนี้ เราก็สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้ครับ ส่วนอีกนั้นหนึ่งอันนี้3ครับ เป็นการเอาการ์ดมารวมกันครับ
ก็จะได้แบบดาวนะครับ แต่ต้อง เสีย 400 GP นะครับ ถ้าเอาหมด พูดง่ายๆก็คือคนละ100 GP นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูก็เจ้าตัวนี้กันเดี๋ยว แป๊บนึง อีกตัวนี้ก็คือตัว ที่เราได้จากโกะไอดีนั่นเองครับ EBQR อะไรนั่นน่ะ
ใส่ก็ โอเค
เมื่อไหร่จะรีวิวจบ
อันที่สี่ครับคือ ขายการ์ดครับ อันที่ห้าคือการดูการ์ดของเราครับ เราก็สามารถกดการ์ดไปดูได้เช
โอเค
อย่าให้เป็นเว็บไซต์นะ เบอร์ไม่ใช่ นี่คือดูโน้ตการ์ดครับ เราได้การ์ดเบอร์อะไรมาบ้างครับ มันก็สามารถดูได้ตรงนี้ครับ เราได้การ์ดดีๆครับ นี่ครับการ์ดของเราครับเก่ง
อิสแล
เอสและไคโตะครับ
และ ไอ้ไคโตะครับผมว่าน่าจะชื่อมันไคโตะ
แล้วอันนี้ครับจะเพิ่มบล็อก จะเพิ่มการ์ดมากสุด เพิ่มอีก5ครับ โดยใช้เหรียญการเฉพาะหรือใช้เหรียญใส่ลุง1อันครับ จะสามารถเพิ่มได้ อันนี้ก็คือเครื่องแต่งกายครับ โอ้เซ็งเลย เครื่องแต่งกายนี้เราก็สามารถปรับแต่ง ชุดได้นะครับ ก็ชุดนี้ใช่ไหม
Graphy Collection
แล้วก็มันพูดว่าจับจำครับ
ไม่ครับผมว่าน่าจะพูดได้คมคมเพราะมันคือ sharp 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 sharp
ตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยได้ขวดนะได้ขวดมาละ
ผมจับได้ไง แอลนี่ก็มาจากเลเจนเหรอเลเจนโตเลเจนโต
นี่ก็คือการอัปเกรดการ์ดครับ
เถื่อน
น่าจะ เอาแร่มาอัปเกรดกับ
ผมว่าคุณช่วย
การ์ดเครื่องแต่งกายแล้วมันโหลดเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะจบวิดีโอเร็วๆ
ผม ก็ว่าอีกตัวนะหนังสือ loading นั่นแหละกด
ตรงนี้ก็คือการอัปเกรดการ์ดครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึง
ผมว่า ชาร์ปผมว่าเมื่อไหร่คุณจะร้องเพลงชับชาร์ปจบสักที
ครับ ก็นี่ก็คือ โอเค กดไปละ
จับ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 
ตรงนี้ก็จะเป็น ดูโน้ตอีกแล้ว
หลังนั้นคุณอยากกดเว็บกันนะกันนะ
ตรงนี้ก็เป็น การ ขายการ์ดครับ
หรือไม่ก็การที่คุณ
ขายการ์ดที่ยังไม่ได้ใช้ขายการ์ดที่ไม่ได้ใช้นะครับ
โปมั้ง
ตรงนี้ก็ดูบล็อกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ดูแร่ของเราครับ มีแร่อะไรให้เราอัปเกรดเครื่องแต่งกายได้ครับ
ตอนนี้เรามี
ผมก็ได้แร่ legend แร่ทองมาอันหนึ่งครับแร่กันไก่ครับ งั้น ตรงนี้ก็คือ กับกาชปองครับ
เมื่อไหร่คุณจะเล่นสักทีวะ
ตรงนี้ก็คือเพื่อนครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะเล่นกันก่อนครับ
มาเดี๋ยวผมเล่นเอง
นี่ก็คือ dungeon ครับรามาเซพีโปเพลงโปปิโป้ครับ
นี่มันเพลงโปรดของผม
โปเปียวเปียวโปปิโปโปเปียวเปียวโปปิโปโปเปียวเปียวโปปิโป
ปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บตีจีน่าคือเนเดนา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 
ดึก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  โอเคโชว์บ้าอีกครับ
ผมว่าน่าจะโชว์ไอ้แพมเพิร์ด
โอเคครับ
วันดีจากไก่มี
เดี๋ยว ผมวาดขี้ให้มีคุรี่เหม็นชิงตลอดกาลครับ เหม็นจึงซะเลยติวติวติว
ป้า
แล้วไอโรตี้เนี่ยมัน
ไม่มามีโปโกะรูป Hatsune Miku ใส่ง่ายรูป
โอโกมิคุ
Hatsune Miku ถอดแพมเพิร์ดมาลุยเครื่องก็ได้
โอ้ย
แห้งสบายสามเท่า
ถุย จับก่อน
งั้นก็ไม่ต้องเล่นไปเล่นคราวหน้าจบ งั้นคราวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ